คุณรู้สึกไหมครับว่าเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันไม่เคยพอ ตื่นเช้ามาก็รีบ ทำงานทั้งวันก็ยังไม่เสร็จ กลับมาบ้านก็หมดแรง จนไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาให้ตัวเอง ความจริงคือ คุณไม่ได้ขาดเวลา คุณขาดวิธีจัดการเวลา วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำยังไงถึงจะใช้เวลาแบบ สิบ เท่า ได้เหมือนเศรษฐีพันล้านที่ทำสิ่งเดียว แต่ได้ผลลัพธ์มากกว่าคนทั่วไปเป็นร้อยเท่า ความจริงโหดร้ายของเวลา คนทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ของแต่ละคนต่างกันแบบฟ้ากับเหว เช่นตัวอย่าง คนธรรมดาใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเอาตัวรอด คนเก่งใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อก้าวหน้า เศรษฐีพันล้านใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อสร้างระบบที่ทำงานแทนเขา ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่จำนวนชั่วโมง แต่อยู่ที่คุณใช้เวลาไปกับอะไร ทำไมคุณถึงเสียเวลาโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ วันหนึ่งคุณใช้เวลาเท่าไหร่กับการเลื่อนมือถือโดยไม่ได้อะไรเลย ใช้เวลาเท่าไหร่กับงานเล็กๆ ที่จริงไม่จำเป็นต้องทำเอง ใช้เวลาเท่าไหร่ไปกับการแก้ปัญหาชั่วคราว แทนที่จะสร้างระบบแก้ปัญหาถาวร นี่คือสาเหตุที่ทำไมคุณทำงานหนักแต่ไม่ก้าวหน้า เพราะคุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่า สูตรจัดการเวลาแบบเศรษฐีพันล้าน หนึ่ง Time blocking จัดเวลาแบบก้อนใหญ่ คนทั่วไปใช้ to do list แต่เศรษฐีใช้ calendar เขาไม่ถามว่าวันนี้จะทำอะไรดี เขาตั้งเวลาไว้ชัดเจนว่ากี่โมงถึงกี่โมงจะทำอะไร สอง กฎ แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่คุณทำสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เศรษฐีพันล้านตัดทิ้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่คุ้มค่า แล้วโฟกัสกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทรงพลัง สาม กฎ เก้าสิบห้า ห้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนใช้เวลาไปกับงานเล็กๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนใช้เวลาไปกับการคิด วางแผน และตัดสินใจใหญ่ ๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเศรษฐีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคิด แต่ได้ผลลัพธ์มากกว่าคนทั่วไปที่ทำงานทั้งเดือน สี่ Delegate and Automate มอบหมายและทำให้เป็นระบบ คนทั่วไปเท่ากับทำทุกอย่างเอง เศรษฐีพันล้าน เท่ากับใช้คนใช้เครื่องมือ ใช้เทคโนโลยีแทนตัวเอง เพราะเขารู้ว่าเวลาเขามีค่ามากกว่างานเล็กๆ ตัวอย่างชัดเจน คนธรรมดาใช้เวลา สอง ชั่วโมงแก้ไฟล์ Excel เหนื่อย ได้ผลลัพธ์เล็กน้อย เศรษฐีพันล้าน ใช้เวลา สอง ชั่วโมงสอนทีม ทีมหรือระบบทำได้อีกเป็นปี คนแรกใช้เวลาเพื่อทำงาน คนที่สองใช้เวลาเพื่อสร้างระบบ นี่แหละคือความต่างของเวลาหนึ่งเท่ากับเวลาสิบเท่า แบบฝึกหัดเวลาสิบเท่า แบบฝึกหัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แท้จริง เขียนว่าเมื่อวานนี้คุณใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปกับอะไรบ้าง ติ๊กเครื่องหมายถูกกับสิ่งที่สร้างคุณค่าในระยะยาว วงกลมสิ่งที่กินเวลาแต่ไม่ได้สร้างค่า เลือกหนึ่งอย่าง แล้วตัดออกทันทีจากชีวิต หรือหาคนหรือใช้ระบบมาทำแทน เจ็ด วันจากนี้ให้คุณ Time Block ตารางชีวิตของตัวเอง แล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณได้คืนเวลาชีวิตที่หายไปเท่าไหร่ เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในโลก และมันคือสิ่งเดียวที่ซื้อคืนไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักขึ้น คุณต้องใช้เวลาฉลาดขึ้น นี่คือเคล็ดลับของเศรษฐีพันล้าน และถ้าคุณเริ่มลงมือจัดการเวลาแบบ สิบ เท่าตั้งแต่วันนี้ อีกไม่กี่ปีคุณจะพบว่าคุณไม่ได้มีชีวิตที่แค่เอาตัวรอด แต่คุณมีชีวิตที่สร้างได้ทุกอย่างตามที่คุณฝัน